สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถจักรยานยนต์ในตำนานจากค่าย YAMAHA นั่นคือรุ่น FZ400R ปี 1984 รถสไตล์จำลองรถแข่งแชมป์ TTF-3 ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจอย่างจริงจังในการพัฒนาของ YAMAHA รถชื่อดังที่เลิกผลิตไปแล้ว YAMAHA มุ่งเน้นการพัฒนาไปที่รถสปอร์ต 2 จังหวะเป็นหลัก YAMAHA ส่ง FZ400R คันนี้ เพื่อเข้าสู่คลาสจำลองรถแข่ง 4 จังหวะ 400 ซีซี อย่างเต็มรูปแบบ เป็นรถที่ได้รับชื่อเสียงชื่นชมจากสไตล์ที่คล้ายกับรถแข่ง TTF-3 ของ YAMAHA ในยุคนั้น FZ400R ผลงานสไตล์จำลองรถแข่งของแท้ ที่